ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ดูใบสายแลนเลนกันด้วย ก็สวัสดียามเช้าครับ นี่วันนี้แต่เช้าเลยนะ ฟ้าก็จะครึมๆหน่อยนะ อยู่อู่ช่างครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงเสียเอกนะ อ่า วันนี้ต่อจากคลิป เมื่อวานนะครับ นี่ที่ผมบอกว่าผมมีอ่างแดงนะ เป็นเครื่องของผมเองเนี่ย ET เก้าห้า ครับผม นี่ครับ ไปจัดมาแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นอ่างแดงนะ น่าจะเป็นฝาแดงด้วย มันฝาแดงด้วยไหมช่าง มันน่าจะเป็นฝาแดงนะนะ เนี่ย เออ ก็ไม่รู้นะครับ แต่คือที่ไปซื้อเขามา มันเขาบอกว่ามันเป็นอ่างแดง ผมก็ดูไม่เป็นนะแต่ผมเอาช่างไว้ด้วย นี่นะครับ ก็น่าจะ อ่างแดงจริงนะมั้ง นี่ครับเป็น ET เก้าห้า นะ นี่ครับ สภาพโดยรวม นี่ ย้อนแสงหน่อยนะครับ อ่า อันนี้ผมว่าไป ซื้อ มานะ ก็ซื้อมาในราคา ก็ประมาณหมื่น นิดๆแต่ไม่รู้ว่า ยังไงนะครับ นี่ครับประมาณหมื่นนิดๆนะเครื่องตัวนี้ ก็เดี๋ยวผม จะมาทำเป็นระบบ Direct เนี่ยเครื่องตัวนี้นะ ว่าจะทำ ในโปรเจกต์เลยนะ ว่าจะทำเป็นร้อยสี่สิบครับ มันจะได้ไม่ต้องแบบยังไง คว้าน คว้านอ่างแบบ เกินไซส์มันนะ ไม่อยากให้มันโดนโดนหลอดน้ำมันครับ ร้อยร้อยสี่สิบไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดนแล้วก็หา
อ่า เราก็เอาสุด
ไม่โดนเป็นรถอ่าง
เป็นบางอ่าง
ร้อยห้า
นี่นี่อยู่อู่ช่างนะเนี่ย ก็จะทำเป็นร้อยสี่สิบ ว่าจะทำเป็นร้อยสี่สิบนะตัวนี้ไม่เอาเป็นร้อยห้าห้า ลูกเล็กครับลูกเล็ก ก็จะเปลี่ยน ดูแล้วรวมๆก็น่าจะ เหยียบประมาณสามหมื่น ก็จะมี มีอะไรก่อนเลย มีระบบน้ำมันนะครับ มีระบบน้ำมัน มีฝา มีฝาแล้วก็มี ข้อมีลูก ก้าน แล้วก็เป็นครบแล้วมั้ง อ่าระบบน้ำมันใหม่หมด ต้นปลายทั้งตัวนะครับเรือนแม่ปั๊มด้วยแล้วก็ฝา แล้วก็ก้านข้อลูก ที่เหลือก็ใช้ได้ครับ ก็โดยประมาณก็น่าจะเหยียบเหยียบ สามหมื่นผมตีงบไว้สามหมื่นนะตีไว้กลมๆนะ ก็ที่เราซื้อเครื่องแบบนี้มาก็ มันก็ดีอย่างนะครับมันก็จะได้ถังได้มะน้ำได้พวกมะเล่
น่าถึงสามหมื่นสองหมื่นเลย
อะไรนะ ช่างบอกประมาณสองหมื่นหน่อยๆครับ เครื่องตัวนี้นะ แต่ดูแล้วมะน้ำน่าจะน่าเปลี่ยนใหม่นะ มันข้างในเหมือนเริ่มผุ กะมันเป็น เขาบอกอ่างแดงมันดีนะก็เลยหาซื้อมาครับ จะลองดู เดี๋ยวก็เดี๋ยวช่างเท่เขาจัดให้นะเครื่องตัวนี้ รอมีงบก่อน อ่าก็ถังก็ ไม่รั่วนะครับ ถังมันไม่รั่ว ก็คือแบบซื้อมาก็เป็นสภาพนี้เลย เป็นเก้าห้าครับโม่ก็เป็นโม่เก้าห้า ก็จะเป็นนี่ครับนี่ เดี๋ยวคันห้ามหาว่าไม่เชื่อ นี่ครับ อี ที เก้าห้า นี่นะ อี ที เก้าห้า ก็เดี๋ยว บางคนเขาบอกว่าฝานี่ต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยนไหมนะไม่เปลี่ยน ฝาข้างเนี่ย ช่างบอกไม่ต้องเปลี่ยนนะใช้แม่งงี้เนี่ย ไม่อุดด้วย ไม่ต้องอุด
ไม่หมุนเร็วอ่ะ
ไม่หมุนแล้วเอาไว้กระชากเอา ถ้าวางกระชากไว้ทรงกันจะตาย
ไม่หมุนเข้าไปไม่ติดเลย
<laughs> มันไม่ติดไง อ่าก็ นี่ครับ อ่างแดงตัวที่ผมบอก ไปจัดการมาแล้ว ก็วันนี้ก็รีวิวให้แล้วครับจัดให้แล้ว เดี๋ยว รอชมกันต่อไปว่าจะเป็นสเต็ปไหนอะไรยังไง แต่เรามีงบก่อนสองหมื่นนิดๆนี่นะครับ แห้งโอ๊กเลยน้ำมัน ก็ ตอนแรกอะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะเครื่องอะมันอยู่ตรงนู้น นู่นรอยมันยังอยู่เลยนะ เอาไว้อยู่ข้างของเก่าเลย ก็เดี๋ยวจะ บิ้วเก็บสภาพใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้ ก็จะบิ้วใหม่หมดแล้วก็เป็น ยังไงเดียวทำเป็นไดเรกร้อยสี่สิบ สำหรับเครื่องตัวนี้นะ ก็รอชมครับติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไง โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้